นี่ครับไม่มีอะไรจะเลวร้ายไปกว่าการทำลูกโป่งสวรรค์ลอยฮะจากนั้นคุณปล่อยมันลอยไปผมจะลอยถ่วงน้ำหนักมันไว้ด้วยบางอย่างนะครับเพื่อไม่ให้มันลอยแต่มันไม่สนุกแค่
คุณปล่อยให้มันลอยไป ฮะ ไม่สนุกเลยค่ะไม่เลย
ถูกทิ้งอยู่ที่พื้นฮะผมถึงได้สร้างบางอย่างด้วยความเร็วถ้ามันไม่จมดิ่งก็ลอยขึ้นเลยล่ะครับ
ต่อไปเรียกมันว่าฟลิกเกอร์
ถูกต้องแล้วครับพร้อมที่จะดูหรือยังล่ะ
ค่ะ คุณจะไม่ทำลูกโป่งสวรรค์ลอยไปไกลอีกแล้วใช่ไหม
การแข่งขันของน้องๆในวันนี้คือต้องเคลื่อนย้ายลูกโป่งที่ลอยให้ผ่านสิ่งกีดขวาง
ฮะ
ผมจะให้คุณมาทางนี้กับผมทีนี้ฟังดูง่ายๆนะครับน้องๆอาจจะเคยทำมาก่อนก็ได้พยายามทำให้ลูกโป่งลอยอยู่แต่ตรงนี้น้องๆจะใช้มือไม่ได้น้องๆใช้แค่ที่ปั๊มลม
ค่ะพวกเขาจะแตะต้องลูกโป่งไม่ได้ด้วย
ไม่ได้เด็ดขาดครับ
ค่ะแตะลูกโป่งไม่ได้เลย
มันจะลอยอยู่และพวกมันจะต้องไปด้วยกันพร้อมนะ
เอาละค่ะ ค่ะ
คุณจะเห็นที่ปั๊มลมในทิศทางที่แตกต่างกันนะครับตอนที่ปั๊มใกล้แล้วนิกเกือบได้แล้วอย่าพลาดอย่าพลาด
โอเค <laughs> โอ้ได้แล้วเย้
เอ๊ะทำได้แล้วแน่นอนครับน้องๆแลบแรสจะต้องกลับไปที่จุดเริ่มต้นปัญหาก็คือถ้าน้องๆปั๊มลมที่ข้างล่างมากไปเนี่ยมันก็จะลอยขึ้นไป
อย่าทำนะคะ
น้องๆจะต้องทำกับลูกโป่ง3ลูกถ้าทำพลาดทั้ง3ลูกเป็นอันจบเกมเลยนะ เพราะงั้นทีมไหนที่พาลูกโป่งผ่านสิ่งกีดขวางได้เร็วที่สุดได้ไป15คะแนน
เอาละค่ะพร้อมแล้วเริ่มกันได้เลย
อย่าให้มันลงไปนะ
ลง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 
ให้มันลงโอ๊ย
โอ้ลอยไปแล้วค่ะเราจะกลับไปเริ่มต้นเริ่มที่ลูกที่สองค่ะไปเลย
โอ๊ย เอาด้านบนไหมด้านบนนี่
เร็วเข้ามิกกี้โดด
โอ๊ย
เอาแล้วค่ะมันอาจจะกลับลงมาเอาใช่ อย่างนั้นละค่ะน้องๆจะต้องกลับไปจุดเริ่มต้นนะคะ หยุดค่ะหยุดค่ะทำเวลาได้ดีมากเลยค่ะ
พร้อมแล้วเริ่มได้เลย
เราจะไปข้างหลัง ลงมาลงมา ได้มา
ลงมาสิหนุ่มๆอย่างนั้นละ
เร็วเร็วเร็ว
ทางนี้
แล้วกลับไปที่จุด